กลับมาอยู่ในรายการมือโปรโชว์ปรุงแล้วนะครับคุณผู้ชม วันนี้เท็ดดี้และเชฟประจวบนะครับบอกได้เลยว่ามีเมนูจัดเต็มรสชาติอาหารไทยผสมความคลาสสิกนะครับและที่สำคัญนะครับเชฟประจวบยังมีเทคนิคและก็เคล็ดลับที่จะช่วยยกระดับรสชาติอาหารนะครับแบบมือโปรมาบอกคุณผู้ชมแบบจัดเต็มเลยล่ะครับและวันนี้นะครับเมนูของเราน่าสนใจมากๆเลยเมนูอะไรครับเชฟ
สปาเกตตี้ต้มยำแห้งครับ
ว่าแต่สปาเกตตี้ต้มยำเนี่ยมันมีให้เห็นหลายแบบนะครับเชฟมันจะต่างจากแบบอื่นไหมครับของเราในวันนี้
คือก็เป็นลักษณะที่ว่าเครื่องสมุนไพรเราจะหั่นให้ละเอียด คือการเคี้ยวหรือไปปุ๊บมันก็จะไม่เหมือนเคี้ยวแล้วสะดุดอะแต่ว่าเราจะดูให้มันแบบเหมือนเคี้ยวไปพร้อมกับเส้นได้เลย
ความพิเศษของเราในวันนี้ก็คือเครื่องต้มยำหลายๆเนี่ยทั้งอย่างเนี่ยจะถูกทำให้ลักษณะเป็นคล้ายๆกับเพจ
เป็นซอสใช่
เป็นซอสได้เลยเวลาทานเด็กๆไม่กินผัก อาจจะกินได้เลยเพราะไม่รู้
ก็ ได้ใช่ มองไม่เห็นมองไม่เห็นครับ
เอาละครับถ้าอย่างนั้นตอนนี้แม่บ้านทุกคนดูอยู่นะครับทำตามเชฟประจวบได้เลยนะครับกับเมนูสปาเกตตี้ต้มยำแห้งนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับคุณผู้ชมเชฟประจวบบอกว่าเดี๋ยวจะทำในส่วนของจี่กุ้งก่อน
ครับ
เวลาเราอยากทอดอยากจี่อะไรให้เขาขึ้นสีสวยนะครับน่าทานก็แนะนำน้ำมันคุณภาพดีนะครับวันนี้เราใช้น้ำมันรำข้าวตรามรกตนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับต้องมั่นใจว่ากระทะร้อนน้ำมันได้ที่แล้วเนาะ
ร้อนต้องร้อนจัดๆเลย
เราจะจัดเพราะอยากให้เขาขึ้นสี
ใช่
โอเคครับ ลงไปทีเดียวเลยนะครับ
อันนี้ข้อสำคัญคือเราไม่ต้องไปพลิกกลับตอนที่เราใส่แล้วกลัวจะไหม้ คือปล่อยให้เกรียมแล้วเราพลิกกลับอีกด้านหนึ่ง
อ๋อ ต้องมั่นใจว่าได้ที่แล้วถึงค่อยพลิก
ครับ
เอาละครับอ๋อเราเอาแค่เขาพอสุกจากนั้นก็พักก่อนเลย
ฮะเดี๋ยวเราจะมาทำซอสแล้วก็ใส่ลงไปอีกครั้งหนึ่ง
เอาละครับคุณผู้ชมครับเชฟประจวบบอกว่ากุ้งเนี่ยเอาแค่พอสุกนะแล้วสีสวยๆแบบนี้พักก่อน
ครับ
นะครับจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาผัดต้มยำกันได้เลยเชฟบอกว่ากระทะเดิมได้เลยนะครับเติมน้ำมันรำข้าวมรกตลงไปนิดหนึ่งนะเดี๋ยวจะได้ผัดแล้วก็หอมๆเลยครับ
โอเคได้เลยสมุนไพร
ทีนี้เครื่องสมุนไพรต้มยำของเชฟประจวบมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยนะครับ
หอม
หอมแดง ตามด้วยนี่เลยครับตะไคร้นะครับสังเกตว่าโอ้โหสับละเอียดหมดเลยฮะข่าสับละเอียดนะครับ
ครับ
เวลาทำพวกต้มยำแบบนี้เชฟเราเอามาผัดแบบนี้ทำยังไงให้ได้กลิ่นหอมๆครับเชฟ
อันนี้ก็อยู่ที่ว่าคือน้ำมันอ่ะเราแบบปล่อยให้เหมือนกับมันไหม้เกรียม คือแล้วมันก็เราเผาอย่างผู้ใหญ่ชาวบ้านก็เอามะนาวหรือเอามะกรูดเนี่ยไปเผาแล้วก็มันก็จะได้กลิ่นหอม
อ๋อ ตามด้วยพริกนิดนึงนะครับก็คือเชฟบอกว่าเคล็ดลับเนี่ยฮะในการทำให้ตัวเครื่องต้มยำมีกลิ่นหอมยิ่งขึ้นเนี่ยคือเขาต้องโดนความร้อน
ๆครับ ใช่
ให้น้ำมันหอมระเหยเขาออกมานะครับหลังจากใส่สมุนไพรแล้วตามด้วยน้ำพริกเผานะครับนี่ อันนี้จะได้ทั้งสีทั้งรสชาติเลยเนาะที่สำคัญคือเราจะผัดตัวสมุนไพรต่างๆเนี่ยให้เขาหอมก่อนสังเกตเชฟยังไม่ปรุงรสเลยนะ
ครับ ครับ
ถูกไหมครับ
ขั้นต่อมาเราก็จะใส่นม
นี่แหละครับจากนั้นนะครับคุณผู้ชมต้มยำวันนี้เราเป็นต้มยำน้ำข้นนะครับ
ครับ ครับ
นี่เลยครับทีพอตนมข้นจืดแถบชมพูแบบนี้นะครับ เราได้แบบนี้ดูสีต้มยำเราคุณผู้ชมสีแบบกำลังดีเลย และอันนี้เชฟประจวบเพิ่มมะเขือเทศนะครับอันนี้เป็นเนื้ออย่างเดียวเลยนะจากนั้นนะครับกุ้งที่เราจี่ไว้นะครับนำกลับลงไปใส่ในกระทะเลยนะครับนี่และวันนี้นะครับเชฟประจวบเลือกใช้สปาเกตตี้เส้นดำแบบนี้นะครับลวกสุกแล้วแบบ al dente นะเอาละครับคุณผู้ชมครับระหว่างที่คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับนี่ครับยังมีอีก2อย่างนะครับที่อยากให้ใส่แนะนำจริงๆผักชีฝรั่งนะครับไปเลยนี่แล้วก็ต้มยำจะขาดได้ยังไงนะใบมะกรูดครับนี่ สุดท้ายนะคุณผู้ชมปรุงรสนิดนึงนะครับเอาแค่ความเค็มก็คือน้ำปลากับความเปรี้ยวจากน้ำมะนาวนะครับพอใส่มะนาวปุ๊บน้ำลายวิ่งเลยอะคลุกเคล้าให้เข้ากันเพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานเสิร์ฟพร้อมๆกันนะครับ น่าทานมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับเราตักสปาเกตตี้ผัดต้มยำแห้งนะครับใส่ลงในจานเลยครับ โอ้เชฟเราผัดเนี่ยจนแบบเข้าเส้นแบบนี้เขายังไม่เละเลยนะเส้นน่ะ
ก็เรา
เชฟมีเทคนิคยังไงครับเนี่ย
อันนี้การต้มก็คืออย่างที่บอกคือเราจะต้มไม่ได้สุกถึง100%นะก็คือลักษณะที่ว่าเส้นยังกรุบๆอยู่หลังจากที่เราทำซอสแล้วก็ผัดที่มีอุณหภูมิร้อนเนี่ยจากเส้นที่เราต้มเนี่ยมันก็จะมาร้อนจากในกระทะนี้อีกทีต่อเนื่อง
อ๋อคือเหมือนถูกผัดเขาก็จะสุกยิ่งขึ้นเข้าไปอีกตรงนี้สำคัญนะเป็นเทคนิคที่อาศัยความชำนาญด้วยนะครับในการเลือกความสุกของเส้นเพราะว่าวันนี้เราเอามาผัดต่อนั่นเองนะครับและนี่ครับสปาเกตตี้ของเรานะครับตักใส่จานแบบนี้กุ้งตัวโตๆวางเรียบร้อยนะครับนี่เชฟจะมีเครื่องประกอบอย่างเช่นตัวมะเขือเทศที่เราผัดเมื่อกี้นะอันนี้อร่อยมากเพราะเขาจะดูดซับแบบความเป็นต้มยำไปหมดแล้วนะเชฟนะ
ครับ ครับ มึก
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับสปาเกตตี้ผัดต้มยำแห้งนะครับของเท็ดดี้และเชฟประจวบนะครับต้องบอกว่าเมนูนี้นะครับเทคนิคกับเคล็ดลับนะครับจัดเต็มจริงๆนะครับทั้งเทคนิคในการทำเครื่องต้มยำให้หอมแบบนี้นะครับแล้วก็การทำเส้นสปาเกตตี้เนี่ยให้เหนียวนุ่มกำลังดีนะครับเป็นเมนูที่มีการผสมผสานจริงๆนะครับจากรสชาติต้มยำของไทยๆนะครับแล้วก็ความคลาสสิกของสปาเกตตี้ของชาวตะวันตกนะครับนี่ฝากนะคุณผู้ชมนะ
ครับ